คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ธาตุทั้งหมดทั้งธาตุละเอียดธาตุหยาบ ที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดประกอบให้ธาตุ เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อยู่ประจำพื้นที่ในทุกจักรวาล เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจาก ธรรมกิเลสธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดหน่วยใหม่ๆของธรรมกิเลสรวมเป็นกระแสธรรมกิเลส รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ธาตุ ประกอบเป็นโครงสร้างของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่ดึงดูดบอกเกิดให้ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ใหม่ๆ เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ทำให้ร่างกายของ ลักษณะมหาบุรุษของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็น ร่างกายที่เป็นตัวตน ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้ เกิดเป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ใน จักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ หมายถึงโลกมนุษย์รวมถึงนรก รวมถึงโลกัน รวมโลกมนุษย์นรกโลกันเป็นความหมายของจักรวาลมนุษย์ ที่มีร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่มีธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ทำทุกธรรมเดินทางไปตามธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำกิเลสที่เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ สร้างโครงสร้างกทมขอ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า ร่างกายของ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของ อาหาร เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำกิเลสที่เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำกิเลสสร้างโครงสร้างกทมขอ ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้เสื่อมสลาย ทำให้มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรมกิเลส โลภโกรธหลง หลับไหล ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เป็นความรักบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา เป็นความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส ให้กิเลส สั่งสมรวบรวมในร่างกาย มีกิเลสเดินทาง ไปตามร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่มีธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบที่เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ทำกิเลส บังคับหลอกลวงให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน โดยยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมให้กิเลส สั่งสมรวบรวมในร่างกาย ให้กิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกาย ให้กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่กิเลสทำให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ เพื่อให้ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษา ธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เกิดภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ สงครามทำลายล้าง ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสนำเสนอ บังคับหลอกลวง ให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหารทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อแก้ไขวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด กิเลสบังคับหลอกลวงให้บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลาย ตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ยึดมั่นถือมั่นคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ อาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ เพื่อรวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษา ซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับ ควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา ให้ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร กิเลส บังคับหลอกลวง ให้หลับ ไหล ให้บูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ เบียดเบียนทำร้ายทำลายตัวเอง เบียดเบียนทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน ให้กิเลส สั่งสม รวบรวม ในร่างกาย มีกิเลส เดินทาง ไปยังส่วนต่างๆของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายพื้นที่แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ จากการบังคับควบคุม สร้างเลี้ยงรักษาของกิเลส ให้คนสัตว์สิ่งของ นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็น อาหาร ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้ชีวิต เป็นยังอยู่ ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ไม่พึ่งพาอาศัย ไม่ศรัทธาเลื่อมใสไม่เคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา กิเลส คนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสสร้าง ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้หลับไหล เป็นไสยศาสตร์ ไสยเวทเป็นคุณไสยเป็นมนต์ดำ เป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายันคนสัตว์สิ่งของ กิเลส ทำให้ คน มนุษย์ เป็นอมนุษย์ ทำให้เป็น มนุษย์เดรัจฉาโน มนุษย์สเปโตมนุษย์อสุรกาโน มนุษย์นรกโข มนุษย์โลกาโน ที่ มนุษย์ ถูกกิเลสบังคับควบคุม ให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกสัตว์โลกัน กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ให้อมนุษย์ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า เป็นอบายภูมิ กิเลสบังคับ หลอกลวงให้อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ เป็นวัฏฏะสงสาร ชีวิตเป็นยังอยู่ของคนสัตว์สิ่งของ พึ่งพาอาศัย ตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสเรียนรู้ บังคับหลอกลวง ให้พึ่งพาอาศัยกิเลส บังคับหลอกลวง ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหารทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อทำให้กิเลสที่มีโยนาแน่นในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มากในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกาย คน สัตว์สิ่งของ กิเลสให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ กิเลสบังคับหลอกลวงไม่ให้รู้ว่า ชีวิต เป็นยังอยู่ ถูกกิเลส บังคับหลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลส กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาให้เกิดเป็นคนพาล ที่ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ ให้กับกิเลส ได้เดินทางไหลเวียน เข้ายึดพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา เป็นเหตุการณ์เรื่องราววิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด เพื่อเบี่ยงเบนปิดบังซ่อนเร้นหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ พึ่งพาอาศัย ศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ไม่พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไม่ได้ มีความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาธาตุที่กิเลสบังคับควบคุม ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลสยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของพัดพราก ว้าเหว มีภัยพิบัติ ลำบากยากจน ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ไม่เป็น มนุษย์ เป็นอมนุษย์ ที่มี กิเลสอยู่ในร่างกาย สั่งสมรวบรวม เป็นพื้นที่ของกิเลส รายละเอียด ที่คนสัตว์สิ่งของ บูชายันคนสัตว์สิ่งของ คนสัตว์สิ่งของที่ถูกคนสัตว์สิ่งของบูชายัน ที่ทำให้ผู้ ถูก คนสัตว์สิ่งของบูชายัน พัดพราก ถูกทำร้ายทำลาย ถูกหลอกลวง ถูกขโมยทรัพย์สมบัติ ถูก บิดเบือนมอมเมา ถูกกดขี่ ถูก ฆ่าให้ตายถูกทรมานถูกกักขัง อยู่ในที่คับแคบสกปรก อยู่กับโรคภัย เจ็บป่วย ให้พัดพรากจาก สิ่งที่เป็นที่รัก ในทุกรายละเอียดที่ คนสัตว์สิ่งของ กระทำกับคนสัตว์สิ่งของที่ถูกบูชายัน กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสให้เกิดขึ้น ให้เกิดขึ้นกับ ผู้ที่อยู่ในวงจรของการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดขึ้นกับคนสัตว์สิ่งของที่ถูกบูชายัญ ให้เกิดขึ้นกับผู้บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นความหมายของการเกิด คู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ รัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลสยึดมั่นถือมั่นคนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ ขาดแคลนอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ชีวิตโดดเดี่ยวว้าเหว เหงาเศร้า ซึม ถูกบังคับหลอกลวงให้เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสารที่เป็นวัฏจักรของชีวิต ที่กิเลส กำกับบังคับควบคุมให้ดำเนินไป บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนา ตัวเองจากธรรมทั้งหมดทุกธรรมแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวม ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์ขนนกยูง ได้ให้พวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้ร่างกายของเราของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา